อายุ จนโอ้โหตัวนี้ใส่ไงเลย โอ้ยดันกลับขึ้นละ โอ้ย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  <laughs> มาแล้วครับ โอ้ย ไปดอกลมบันนี้ อุ้ยอุ้ยนั่นดิ โอ้โหปลาคอตัวนี้ ตามตามตาม
เอาปลาดุกไปสองตัวนอกนั้นเอาไปปันกันกินเด้อ
มื้ออื่น มื้ออื่น
นะครับ
เดี๋ยวมึงกันว่างจังค่อยสิ
เศร้าเฮ็ดบ่เฮ็ดที่เรา
บ่เศร้าแล้ว ได้ขายรถมันแล้วนะ
ขายแล้ว
รถแมคโครรถดำขายหมดแล้ว เฮ็ดแต่ให้กับไอ้ป้ายางเลย
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับมื้อนี้พาทุกท่านมา หาปลาอยู่หนองทุ่งใหญ่เนาะครับเนาะ กะ มานำพ่อลุงครับเดี๋ยวมื้อนี้ พ่อลุงจะพาไปหาปลาในช่วงที่ หนองทุ่งใหญ่มันน้ำแห้งครับ ถ้าเกิดจะ เทียบก็คือปลา ข่อนแล้วเนาะครับเนาะ ซ้ำเฮามาเอาปลาข่อนแล้วครับตอนนี้แต่ว่า พื้นที่มันกว้างพอสมควรนะครับ มันก็เลยต้องมีวิธี ที่เฮาจะหาแหน่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับมื้อนี้ว่าพ่อลุงจะพาหาแบบใดเนาะ
ค่อยเว้าเอามื้อนี้บอกว่าสิมาสู้ ย้ายว่า ลูกสาวเพิ่นสิมาถ่ายสู้
หอยบ่หอย
เอามาไว้ตะกร้าพี่วะ
ไปยังตะก้อยสวย
จุ่มกัน
สุดเลยวะ
เอา มาตะลิดนี่
พื้นที่บริเวณรอบข้างนี่เป็นป่าหญ้าเป็นจั่งซี้ไปเบิดเลยครับ แต่ว่าจุดนี้มันอาจจะเป็น จุดที่น้ำมันขังหลายสุดจั่งซี้เนาะปลามันจะมารวมกันอยู่ บริเวณจั่งซี้มันจะมีหลายจุดอยู่ครับอยู่ในหนอง
ไปนี่ดิ ไปที่
ดินอยู่บ่
ที่เร็ว
โอ้ กูจะเอาได้เนี่ยบ่ ง่ายๆเด้อครับ
ไปนี่ ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นดูโอ้เห็ดตะห้อยเห็น พอลำ
ได้แล้วบ่
จับหางอยู่
โอ้ดินไปไปไปมันจะไปก่อน
เห็นปะ
โอ้ยดันกลับขึ้นละ โอ้ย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  <laughs> มาแล้วครับ โอ้ย
ไปยัง
ปลาคอปลาคอครับ โอ้ เดี๋ยวเราก็ปล่อยดิ
ไม่
พ่อก็ละ ตาเนี่ยมันต่ำไม่เข้าพวกเด้อ
โอ้แต่มันต่ำพ่อน้ำได้อยู่มันบ่ต่ำนะ
เอาไปเรื่อย
ไป
ครับมาเรื่อยๆละ
ถ้ามันต่ำมันต่ำ พอได้ไล่รุ่นอยู่ดิอันนี้พอได้ต่ำ
โอ้ยปลาดุกปลาดุก โอ้อยู่บ่น้อ ออกนอกก็พอ บ่ออกมาข้างนอกดอกพอ ออกมาก็บ่ไหวดอกลมบัดนี้ อุ้ยอุ้ยนั่นดิ โอ้โหปลาคอปลาคอตัวนี้ ตามตามตาม โอ้ย น้ำเลิกเด้อ มึงขับยางตามปลาคอสิ <laughs> งุ้มปลาคอน้ำเลิกบัดนี้ เอาได้เสย <laughs>
สองตัวเลย
โอ้ยตัวที่เห็นน้องแรกๆนั้นเป็นปลาดุก เห็นเงียงเห็นหนวดพร้อม
นี่เลยเห็นมั้ย
บ่ได้แล้ว ปลาดุกเนี่ยมันบ่โดดเนาะ ปลาดุกดีเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปออกนอกอีกแล้ว แม่นบ่ คือไปจังซี่มันบ่โดดเด้อล่ะ โอ้คือบ่ใส่ถุงมือ กดลงตมก่อนครับ
คอตัว
พ่อปะ โอ้ยมาครับตัวที่สองของปลานี่ <laughs> ใส่สวยอยู่ มันปิ่งกัดรู้สึกคันๆ อยู่บ่ล่ะ
โอ้นี่
โอ้ เฮ้ยปลาสลิด
ใจเย็น ก็ดอกขึ้น
อุ้ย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 
หมดแล้ว
อยู่นั่นละ
ได้หลายดิ
อุ้ยพี่พ่อ แต่นาทีแล้ว นี่ละฮะ ละละ อยู่ตัวนี้ ดูคือปลาคอเลย ใส่มึงดู พี่จน โอ้ใส่สวยอยู่ครับ ใส่เงี้ยกัน
ลงไปคุบมัน ไปจ้อย
อุ้ยนั่นนั่นพูด
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ปลาดุกไงปลาดุกไง
เห็นละ
เออ
เอาไป
ไปจน
ไปอยู่
แน่ไปเล่นหัวอยู่เลยแจ๊ะไม่ได้จ้อย
ได้ปะ
หัวมุดลงไปจมไปเลยดิ
เนี่ยมันจับยากดีได้อปลาดุกเนาะ
ไปยี่จน ได้ปะล่ะ
เอาไม่ได้ ไป ไม่มา
ทางนี้มันบ่แหลมมาที่มันไปพุ่นแล้วเนาะว่าปลาดุกไปจนตัวไปมันบ่
ตัวผมเห็นอยู่
บ่อันตาน้อยได้ไหม
ปลาดุก
เสร็จแล้วครับโอ้มาแล้วปลาดุกทางนั้น
เอามาทางนี้บ้าน
ขัดเงียงดอกบ่ได้ยันดอก
มาละ มาเบิ่งห้อยบ้านบ้าน
ใส่ของใส่ของมันไปบ่ปัก นะ
เออใส่รถ
บ่ใส่ของมันไปบ่ไอ้เงียงบ่ออก
มาแล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้นะ จนนะ
ทำหยิบออกก็ได้ตัว
หัวปลาพอลอยอยู่
ปลาดุกว่ะ
คอครับ เนี่ย ดุก ไปยังครับพ่อปู แต่ละคนเริ่มจะ อ่อนแห้งแล้ว เมื่อยยังอย่างนี้ครับยางบืนตมพุ่นนะตม โอ้ โอ้พุ่นนะพุ่นนะเฮ้ยปลาตองน้อย
ปลาตองน้อยสิ
แล้วก็ไตเอาปากกาตัวนี้
ไป มีลงน้ำบ่ทัน
ปากกา พอปิ่งแล้วครับ ไปยัง อยู่ปะ โอ้ โอ้ใส่ไงครับตัวนี้ <laughs> ปลาอีจนรุ่นใส่ใหญ่สนิทหลายอยู่เด้ครับแต่ค่อนข้างที่จับยาก
จับยาก
โอ้ลุงไปฮอดพุ่นละ
ได้จัก ก็แล้ว
จักนาทีละบุ
จักตอนไป
นี่เอาไปเทใส่
ได้จักตอนไป
ได้ดอก
ได้บ่หั่น
ซุ่มมันบ้านนั่น บ้านน้ำตาหน้า ซุ่มพุ่ม
โอ้เอาแล้วบัดนี้
อิหยังล่ะ โอ้ยคือบ่ใส่ถุง
ห่าเอ้ย
จักโล
บ่ได้เอาท่านได้ลง
โอ้ลุงได้ปลาดุกหลายๆครับ
ได้4-5
ว่าแม่นนั่นได้ลงเจ้า
เดี๋ยวแบ่งให้ทีมงานผู้เพิ่นมานำเนาะมื้อนี้ จะขึ้นก่อน
เอาไว้ทาน
ขอ
บ้านท่าจ้ะ
บ่เท่อันนั้นเท่
เอามาเอามาถุงมาถุงมา
แบ่งให้หมู่เมียกินเอา
บ่
บ่ยากบ่ยากบ่ยากอยู่กับนี่หาอะไรก็ได้
กิน
ทีมงานเฮามีกินไป
เอาปลาดุกไปสองตัวนอกนั้นเอาไปปันกันกินเด้อ
มื้ออื่น เดี๋ยวมันกันว่างจังค่อยสิ มาใหม่มาตั้งหลัก
ต้องเตรียมตัวเตรียมตัวดีๆมา
เตรียมตัวขนาดเขาลงฝั่งนั้นเอาซุ่มไปนำ
เขาลงพุ่น
ฝั่งน้ำปลาดุกหลายหรือลงทางหน้าก็ได้ อันนี้ก็สิจกพาหลานจกไป
มองนั่นล่ะมองเฮาจกว่างั้น นั่นน่ะมันต่ำหลายอยู่เนาะ
น้ำนี่เขาค่อยเฮ็ดเรียนไปนี่ปลาไม่คู่
ปลาหลายอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดยาก
หญ้าขนกอมลอมมันแลบจกไปปั้วหมุนเขาในพุ่น
หยุดยันหยุดยัด
เนี่ยดอกมื้อนี้ก็เฝ้าๆกันมา
อันนั้นใช่คลิปบ่นั่น
โอ้ยบ่กล้าดอกบ่กล้าย่างดอก
โอ้เพิ่นหาประจำเนาะ
ไปครับส่งทีมงานเพิ่นนะ
ครับ
ครับ ไปพอกันไหมครับ
มาเด้อมืออื่นเนี่ยจังได๋เจ้าก็สิโทรมาถามอีก
โอกาสหน้า
กันบ้าง
ว่าสิขึ้นเขาเมียนำกัน
โอ้ยจะไป
ต้องจับค่อยๆนะครับเนาะปลาดุกอู้
คุณนอกออกนอกแล้ว มันตัวไหนเนาะกัน
อุ้ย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 โอ้ดุกใหญ่อยู่อะไรบ่เนาะ เน็กใส่หญ้าแล้วอยู่บ่นี่
มันจังไว้จับ
ยันเงียง หนีบใส่หญ้า
<laughs> อยู่คิงนิ่งโอ้ ว้าใส่สวยเลยครับลูกน้อง
มาปลาดุกหลายตัวอยู่
อุ้ยอุ้ยโอ้
ออกแล้วบัด
พูดนะพูดนะลุงให้ครับคุณ
ครับพี่เห็นบ่
ครับ เอาหลอดดินลมๆ โหลเลย เอาจังไดล่ะบัดนี้เฮา น้ำตื้นๆไม่ปัญญาเอาบัดนี้ เดี๋ยว อู้เขาแล้วไล่มันไปพ่อ เพิ่งใจเย็นงั้นเขาไปมุดก่อน เฮ้ยเขาแล้วเขาแล้ว เอาอะไรมาเนี่ยเป็นหัวอยู่ เออเขาหาพ่อแล้วบัดนี้ ไปเห็นอยู่ตรงเก้าตรงเก้านี่ นี่ เน็ก โอ้ตามจนได้ครับตัวนี้
แบบนี้เขาต้องเอาสามี พ่ออีนี่สองตัว ตัวนึงละ ห้องมัน เห็นไหมเหอะ เนี่ยอยู่นี่นะ พี่มันสิอยู่พี่แปลนเติร์ดเลย
ช่วยๆอยู่
มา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  พ่อมองมันละ เนี่ย ของแท้ ละอย่าวังมันสิแล่นไปหามัน
โอ้น้ำไหลอยู่เนาะ อุ้ยนั่นนั่นพ่อยัง แถวนี้ทราบมึงดูดินดินอยู่
เออปลาดุก
ใส่ใส่
ขันพ่อปลาดุกละคือเอาให้ได้
เอาได้ปะนี่ กดหัว กดหัวเด็ก
เน็ก
เสร็จแล้วหัวมันทางไหนล่ะพ่อ
หัวอยู่ทางนี้ เน็กเน็กอย่างกันไหม ยุงสีปลาดุกยังวะ
ใส่ถุงมือก่อนล่ะครับ
พ่อหมู พ่อลุงถุงมือบ่เอา
กดหัวใส่หญ้าเลยพ่อมันจะปุ๊บไปเลย เอาไปได้อยู่ครับโอ้ มาอีกแล้วปลาดุกเฮา บนทางผลเขาเจ้าสูบสา
ไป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 
ทางนี้ปลาดุก โอ้โห อยู่ ดินแห้งอยู่นะตัวนี้ หญ้ากันนาเนาะครับลุงโอ้ยอุ้ยบืนกันเทื่องแล้วบัดนี้อุ้ยได้แล้วครับปลาดุก อุ้ย
อย่าห้อง อย่าติง
<laughs>
คอด้วย คอปลาดุก
เหมือนปล่อยปลาไหลลงตม ปลาดุกนี่
ใส่ไง มาใส่ไป แค่ยัง
โอ้มันบ่เข้าเลิกคักปานหยังบ่พ่อ ดันเข้าไปข้างใน
ไปนี่
มันแล่นออกมาเบิดแล้ว อุ้ยอุ้ย ปลาดุกว่ะปลากา <laughs> ปลากาตรงใดนี่ เห็นหัวมันอยู่ไหม
ปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ กากับปลาคอ
มีสองตัวบ่ โอ้สองตัวตัวนี้ ว่าแม่นปลากา อุ้ยพอ ดันเข้าไปข้างในดอก
เอาไป
เอาพี่เอาพี่ มา
ออกมา
เห็นปะ
เห็น
ได้ไป
ปลาตอง
ทอง อ๋อ ทองก็ใส่งามอยู่สำนี่
ไว้แต่กินหัวมัน
โอ้โอ้โอ้
ไปทางไหนล่ะลูก
อยู่นี่แหละครับบ่ได้ไป
พุ่นลงมาเขาพี่เลยดิ ปลาดุกมา ถ้าพี่ปลาดุกไปว่าพี่อยู่ดิ
โอ้
พุ่นละครับ
ปลาดุกปลาดุกเบิ่งอยู่นี่
ตัวแดงๆเนาะ
ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ใจปลาดุกระวังมือเด้อ
ไปจนปลาคอไปจน
โอ้ยปลาดุก โอ้ตัวงามอยู่ <laughs> สวยเลย เอาจนได้ครับจุดนี้
รู้ป่ะ
ไปจนตัวนี้อยู่
ตัวปลาอยู่นี่นะนี่นะ เอาปลามันเป็นปลานี่ มันมึนๆนะ อ่อน
นี่ไปจนกับมือนี่
ไปเรื่อยๆนี่มันสิอ้อมดอนนี่ล่ะ นี่ปลาดุกบัด
ปลาดุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
อยู่บ่ล่ะครับ โอ้หุ่นดันขึ้นเทิงหุ่น
บัดก็ต้องจักสีไปทางไหนล่ะบัด เดี๋ยวหามันก่อน พูดมันเสียง
เสียงไปเรื่อยๆแล้วเต้
ไปเรื่อยๆเลย โอ้ลงหลุมเจ้าพุ่นละโอ้พี่อีหลี เข้ามา ทางไหนเนาะบัด ลุกไงดิ ไปทางไหนล่ะ
เอา ออกนอกก่อนนี่ เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวไป เอา เป็นของมัน มันอยู่หั่นล่ะ แล้วจัก
น้ำแห้งหลายแล้วแถวนี้
ลุกไงไหม นี่ไง
ไปไกลแล้ว
โอ้น้ำ นี่ไปดิ หยุด ไปครับ
โอ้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 บุญใหญ่เลยครับ โอ้โห ลูกตัวนี้ มาแล้วมันบ่อยู่ซื่อๆไปเรื่อยๆแล้ว อ้าว สวยงามเลย ปลาดุกน้องสุดยอดเลยครับนี่ เอา โอ้จับในน้ำอันตรายเลย
ไปรับตี
บ่ยอมลง
นี่เต็ม
เต็มแล้ว
2 โล
อยู่ป่ะ ไปยัง กำหัวโคโลเลยให้จน โอ้ยจนหลายคักว่ะ ปลาคอบ่ค่อย อยู่ให้เราจับง่ายๆ <laughs> คอนลอย ให้จนมุด
เอาไป
โอ้โหออกพี่ดาพี่พ่อ นี่หัวปลาอยู่นี่เลย
นี่บ่
ละ ค่อย
โอ้ตีละ
ให้อยู่ ใจเย็น
โอ้เขาน่าสิไป
ตายปะนี่เขาเลิกได้ปะนี่โอ้ มันไปดูกะ <laughs> ให้อยู่ จนโอ้โหตัวนี้ใส่ไงเลย เอาครับ เอาละครับ ลุงย่างก่อนแล้วเนาะ กะ พอแล้วครับตอนนี้เราได้ปลามา พอสมควรแล้วเนาะ <laughs> แต่ละคนกะ ย่างแบบ slow motion ครับ ก้าวขาบ่ขึ้น <laughs> ไปพ้อกันที่ขอบฝั่งพุ่นละครับ เทปลาล้างปลาก่อนเนาะ
ฮ้อนหนังหนาวเนาะ
เราได้มื้อนี้ครับ โอ้ ส่วนหลายปลาอีจนเนาะ ปลาคอกะ โอ้โหนะครับของลุงหมามันจะใส่ใหญ่ๆ <laughs> แต่ส่วนหนึ่งมื้อเช้านี้เราก็ เอาให้ทีมงานทางไกลเนาะ เพิ่น
เครื่องหนึง
เอาไปกินเกือบ
พอกันนั่นแหละ
ซ้ำๆกันนี่แหละครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ปลามีแต่ใส่งามอยู่ เอายากครับ แต่ว่าก็ คุ้มกับการเสียแรงไปแต่ละมื้ออยู่ <laughs> เราหานี่ก็ประมาณ บ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงก็ขึ้นมาครับเนี่ย เดี๋ยวพักเมื่อยจักเบิดหนึ่งก็ กลับบ้านเนาะหาเฮ็ดแนวกินครับ
ข้านนี่ข้าน
โอ้
ปลาก็งามแต่ปลาดุกนี่
<laughs> พูดอะทั้ง
ปลา
ปลาสลิดปลานี่เลยแม่นบ่ครับ
ปลาสลิดปลาตองปลา
คันบ่เอากระต่ายทิ่มเนาะฮ้อนบ่ หนักเติบ
กินน้ำกินน้ำเย็นๆซะก่อน
ส่วนเอาน้ำมันหญ้ามีแต่ปลาแนวนี้ครับ
มันอยู่ในหันเนาะ
ครับ
เขาว่างูอันนั้นงูตา มันอยู่ในหญ้ามันก็สิได้หลาย
ข่อยย่านนี่ปาน
นะครับช่วงประมาณบ่ายโมงก็พากันขึ้นมาแล้วมันบ่ไหวแล้ว โอ้ ว้าว
ที่เย็นจักหน่อย เจ็บเอว
อันนี้เนื้อปลากระสงครับ มันก็บ่ต่างกันกับปลาข่อดอกเนาะถ้าเกิดเรามาแผ่ไปจั่งซี้
ผู้ใดไม่แย่มัน
โอ้เนื้อคืองามแท้ <laughs> เนื้อเป็นตาย่างกินซื่อๆนี่ก็ได้เดะดิ
เนี่ยงามนะ
แต่มื้อนี้เราจะ ก้อยบ่
ไป
ก้อยนะครับ
อีพ่อไปเอาไป
เอาหยัง
เอาห้างมาแดง
ไปเอาอยู่ใจเย็นๆ
แม่ อีหลาอยากเจอมัน ไงขนาดไหน มันจะไงคือจังอันนั้นบอมันไงเท่าเขียงเลยเด้
นะ
อันที่แม่เจอ
เวลาเราผุฟักนี่มันเนื้อมันสิผุขึ้นนี่
ปลากระสง
เออ
โอ้
สิงามเนื้อสิ โป่งๆเอาไปซั่นเลย
สุกแล้วเบิ่งดูล่ะ
แม่นบ่
เปิดบ้าน มันสิกินหวานมันน่ะนี่
หาหน่อยดิบๆ
น้องแย้ม
ไข่
สวยไหม
แต่อีพออีพอ
เอาหางอีก
เอาโทรศัพท์
เมื่อกี้อีหลาลักกิน
กินเลย ไม่ต้อง
หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาเข้าไปเนาะ
ปลาร้า2 ช้อนโต๊ะ นิดหนึ่ง
โอ้หมดแต่ไปนัวนัว ตอนนั้นก็เห็นมัน
นิดนึง ปริมาณ
นี่มากินหมกม่วงกินหมกแตง
ผักติ๋วยอดผักติ๋วมากินครับเอาหน้าหอมมาใส่ ใส่เลย เยอะ
หลายแถวบ้าน
ใส่ไปเลย
ใส่เลย เออเอาละ
คนคนคนซิมเบิง
แมวใส่ไป
แม่เอามีดมาไปละ
น้าเอามา
ที่มึงสักวันเพราะว่าเอาหมูแดงใส่แล้ว
ลองใส่หน่อย นุ่ม หวานหวานจักหน่อย
เฮ้ยพอหมดอีกแล้ว
ล้างมือล้างมือ
โอ้กูจะเสียบเทียบไป สะใจเนาะ เวลา
อันนี้อันหมอนอัน
ชู
ออก
ฮ้อนวะฮะ
โอ้ย อุ้ย
เอียงไปหันก็ได้
เป็นสีก็สีเหลืองเป็นสีส้มสีส้ม
ขนาดไม่เห็นหมอซองให้
ซิมด้วยว่าแกงเป็นไง
อุ้ย
ใครสิเอาข้าวกระดาษมาใส่ยำ
ต้นมันแหละ
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไว้ต้น
โอ้ต้นมันล่ะ ข้าวกระดาษ
ใช่ละ
นี่พอมันหนาใส่ผิดเลยอ่ะ
ม่วงไม่อยู่แม่ไม่แต่เตียงมัน
ก็เรียบร้อยครับ มื้อนี้เราจัดเมนูปลากระสงเนาะ
หัดกินมันจริง
เอามาต้มแล้วก็ ก้อยใส่หมูแดงครับพ่อก็ก้อยเนาะ แล้วก็ให้นางแกงมาต้มครับมื้อนี้ ก็มากินข้าวนำกันครับ ช่วงแลงๆแล้วเนาะตอนนี้4 โมง 5 โมง <laughs> ต้มปลาครับ มื้อนี้ผักเราก็หลากหลายเนาะผักติ๋วอยู่บ้านนี่นะครับ กินกับลาบปลา ก้อยปลาซั้นดอก
ก้อยปลา นะครับเด้อกินข้าวเด้อ คักแท้ๆมือ <laughs> ข้าวก็ฮ้อน
เข้ากันก็ค่ะ
คนก็ฮ้อน
ไปสุด